เตรียมเปิดตัว OPPO Pad 3 Pro พร้อม OPPO Find X8 Series วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม นอกจาก OPPO Find X8 Series แล้ว สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ ในงานเปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ Oppo เผยอีกว่าจะมีแท็บเล็ตรุ่นเรือธงรุ่นใหม่เปิดตัวตามมาอีกรุ่นด้วยครับ คือ OPPO Pad 3 Pro ที่เผยภาพทางการและสเปคออกมาแล้วครับ โดย OPPO Pad 3 Pro จะมีทั้งหมด สอง สีที่โดดเด่น สอง โทน มืดกับสว่างคือ Night Blue และ Down Gold ด้านดีไซน์ยังไม่แตกต่างจาก OPPO Pad Pro รุ่นก่อนหน้านี้มากนัก มีหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ดีไซน์กล้องหลังวงกลม พร้อมลาย Brush Finish ส่วนสเปคทาง Oppo ยืนยันเองเลยว่า OPPO Pad 3 Pro จะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม รุ่นพิเศษ Leading Version ที่มีความเร็วสูงกว่าปกติเลือกหลากหลายความจุตั้งแต่ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก และแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ ถ้าดูจากสเปคที่ว่านี้แล้ว OPPO Pad 3 Pro ก็จะเหมือนกับ OnePlus Pad สอง ที่เปิดตัวไปแล้วในตลาด global เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ